ราตรีนี้คุณพร้อมจะฟังเรื่องเล่าจากผมแล้วใช่ไหม เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้คุณฟังต่อไปนี้ มันอาจจะทำให้คุณไม่กล้าหลับตาลงอีกเลย เรื่องของคนนอนกินน้ำเสียง เคยได้ยินไหม เรื่องเล่าเก่าแก่ที่ว่ากันว่า ในยามที่คุณหลับไหล มีบางสิ่งคืบคลานเข้ามาใกล้ ใกล้กว่าที่คุณคิด มันจะค่อยๆย่องเข้ามาในห้อง ห้องของคุณ ใช่ ผมกำลังพูดถึงห้องของคุณ และเมื่อคุณหลับลึก มันจะเริ่ม คืนนั้นในบ้านไม้เก่าหลังนั้น ตาแก่คนหนึ่ง แกนอนหลับ เสียงกรนดังสนั่น แต่ในความมืดมิด เงาตะคุ่มคุ่มคลานเข้ามา มันค่อยๆเคลื่อนตัวไปที่ข้างเตียง ข้างเตียงของแก คุณพอจะจินตนาการออกไหม เงาที่ไร้รูปร่าง ค่อยๆยื่นมือ มือที่ซีดขาวลงไปในแก้วน้ำข้างเตียง แก้วน้ำที่คุณวางไว้ทุกคืน แล้วมันก็เริ่ม มันเริ่มที่จะดื่ม ดื่มกินน้ำเสียงของคุณ น้ำเสียงที่คุณใช้พูด น้ำเสียงที่คุณใช้หัวเราะ น้ำเสียงที่คุณร้องไห้ มันกำลังถูกดูดกลืน กลืนกิน ทีละน้อย ทีละน้อย เช้าวันรุ่งขึ้น ตาแก่คนนั้นตื่นขึ้นมา แต่เสียงของแกมันหายไป ไม่ใช่แค่หายไป แต่มันกลายเป็นเสียงอื่น เสียงที่แหบแห้ง เสียงที่เย็นเยียบ เสียงที่ไม่ใช่ของแก เสียงใคร ใครกันที่อยู่ในตัวฉัน นี่คือสิ่งที่แกพร่ำเพ้อก่อนที่แกจะหายไป พร้อมกับเสียงนั้น คุณเชื่อไหมว่าทุกครั้งที่คุณดื่มน้ำก่อนนอน มีบางสิ่งกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ รอคอยที่จะดื่มกินน้ำเสียงของคุณ คุณคิดว่าเสียงที่คุณได้ยินในความฝันเป็นเพียงแค่ฝัน หรือเป็นเสียงสะท้อนของใครบางคนที่กำลังกระซิบอยู่ข้างหูของคุณ บางทีคืนนี้คุณอาจจะได้ยินเสียงกระซิบนั้น ใกล้กว่าที่เคย คืนนี้คุณจะกล้าดื่มน้ำก่อนนอนไหม หรือคุณจะรอฟังเรื่องเล่าที่น่าขนลุกยิ่งกว่านี้ในราตรีต่อไป